นี่
เออ ก็มันใหญ่
อื
โอ้เอียนตัวใหญ่ตัวซ้ำนี่เนาะตัวใหญ่บ่ใหญ่กว่านี้บ่มีเนาะ
ม
มีตัวใหญ่ก็มี
ปลาไหลปลาไหล
บางบางนี่มันมีตัว
กระบังลั่นเจ้าไล่บ่
สาวไปบ้าง
สาวไปบังเนาะเออถือว่าสาวไปบังได้จังนี่ นี่ ตกเลย อันเดอร์ อันนี้ก็จะเป็นกล้วย นี่ จะอยู่เหือพี่น้องตอนนี้นี่อยู่เหืออยู่ อยู่เหือมันไปนี่มันต่ำยังนี่พืชเลยเดี๋ยวนี้
เป็นงวด
โอ้ โห ฮ่าตัว สลีมาส่วนเลยพี่น้องมื้อนี้ สบายดีพี่น้องมื้อนี้สลีมาอัน ส่วนได้ส่วนนี้ก็จะเป็นกลางดอนหรือกลางเกาะพี่น้อง สลีมาอันเอาเครื่องกินหรือว่าพวกอันที่เขาปลูกในสวนก็คือมีแบบ มักแตงหรือว่าหรือว่ามีกล้วยเบิ่งนี่ทางหลังก็จะมีกกกล้วย แล้วก็มีผักมีหยังผักกันไปกับ หมูสลี หลังจากที่พวกเราหาปลาตอนเช้าก็ถือว่ายามมองก็ได้ปลาแหละสลีจะมาต่ออีกคลิปที่สองคลิปที่สามพี่น้อง มาเอามาเบิ่งกันเลยในบรรยากาศตอนเช้าเด็ดหยอดผักหยอดหยังแถวสวนนี่แหละ พอได้กินเที่ยงเที่ยง อาหารบ้านเฮานี่คือผักเออผักนี่
ผักกระเฉดผักกระเฉด
ผักเกษตรนี่นะเอออยู่นี่นี่มีหลายเนาะผักเกษตร แม่นหมดนี่ กินกับมัน
กินตำบักหุ่งก็แซ่บกินกับ
ตำมะฮุงเนาะ
ป่นปลาก็แซ่บ
ป่นปลาปลาแดกก็ได้เนาะ
เป็นแล้วแต่ผู้มักมักไผมักมัน
จับ หมักไผ่มักมันเนาะจำปลาแดกอู้คักเลย ยอดอันนี้ก็จะประมาณนี้นี่ นี่ให้บอกคุณยอง สิกินให้พี่น้องเห็นนะ
บ้านเฮาซ้ำบ้านเฮานี่แหละหากินธรรมชาติ
อืม แซ่บหลาย อืมอาหารบ้านเฮา
เอ๊ะคือเกลี้ยงเกลี้ยงมันยกแม่ เนี่ยพอไม่ได้สิ เออ เอ๊ะคือเกลี้ยงเกลี้ยง
เด็ดเอายอดมากินกับแจ่วพี่น้องเอ้ย นี่ ยอดกำลังงามเลยนี่ เด้อ นี่ พี่น้องเอ้ย ในสวนกับอันนี้ก็สิเป็นอีกบ่อนหนึ่งบ่อนอ่างเก็บน้ำมันเลยพี่น้อง มันเป็นกลางดอนได้นี่เด้ อ๋อพี่น้อง ผักเกษตร นี่ แม่กูเปรียกกระเติงคือแล้วเนาะ ช่องบ่ นี่พี่น้องเอ้ย เด็ดเอาหยอดตรงงามๆเอามือกิน นี่ อันนี้บุรพาบ่ อืมบุรพาเลยทุกคนนี่ นี่เป็นผักบุรพาเลย ในสวนนี่อุดมสมบูรณ์ หลายสิ่งหลายอย่างที่กินได้อาหารบ้านเรา มีผักมีหอยมีปลาโอ้กิน ผสมกันหลายอย่างก็แซ่บพี่น้องเอ้ย มาป่นกับแจ่วปลาตอนเช้า โอ้คักพี่น้อง ปลาโถ ปลาหยอดนี่งามเลยนี่พี่น้อง นี่หยอดนี่งามเลย เอาแหละสลีเอาสำนีพอก่อนพี่น้องบ่เอาไล่ สำไหนที่กินอยู่ นี่เอาสำนีพอ ไปเบิ่งหมูสลีก่อนแล้วอยู่ทางใดแล้วเรานะ มีแต่ป่ากล้วยแล้วตอนนี้ เอามือสบายหมัดไปนี่เลย กกล้วยสิบักลงกกกล้วยนี่ได้ ยังอ่อนอันนี้นะ อืม ยังอ่อนกกนี่ กล้วยในสวนนี่ ผักเกษตร หาอันตัวแก่ๆกว่านี้นะเบิ่งแก่ต่างโหลดไปไปหาบอลใหม่อีก ผู้อยู่หลุมมันยังมีอยู่นะอังโกเห็นกง
แล้ววันนี้บ่เตียง
หากล้วยก่อน หากล้วยแก่สิบักเมือเนี่ยหวีหนึ่ง น่ะยัง คือหบไปเลยมันสิไปได้อยู่บ่ ส่วนนี่นะ ปีกายนี่ยังแป้นนะพี่น้องเลย หกปีนี้ปีเดียวเพราะว่าบอลชวนชีรีถ่ายคลิปในตอนนี้ก็จะเป็นดอนนะพี่น้อง ดอนหรือพีพีพังไทยน่าจะเรียกว่าเกาะนี่แหละ ดอนนี่นะจะมีหนูมีหยังลายเบิ่งนี่ หนูอันกินอัน ต้นมันมันต้นนี่ กกมันนี่ มันกัดแบบนี้เลยนี่ เห็นบอลลอยมานี่นี่ อันนี้เป็นน่าจะเป็นหนูพุกได้ หนูลายในดอนนี่นะ น้ำอ้อมหอบเลยทั่วเลยเลยพี่น้อง ถ้าว่าผู้ใดเคยมาห้วยอาไกกาแนมเบิงดอนตัวมันอยู่ทางกลางนะแม่นแล้วและดอนตัวนั้นแหละบอนชลีอยู่ตอนนี้นะ ติเปาะอะไรเนี่ย ฝั่งพุ่นก็สิเป็นคันพายได้เห็นไหม พี่น้องน่าจะแนมเห็นบ่ โอ้ ขันพาย อู้กันไหน บ่มีเลยกล้วยแก่นี่ หมดเขาบักลงแล้วนี่ แก่เขาเอาไปหมดแล้ว ปอนี่ลอกเยอะเลยยัง เจลื่นนะ
ที่บ่ลงอยู่บ่
เบิ้ลนักราคำอายนะบ่ นี่ อืม ครบเลยสวนนี่ก็ได้ จากสิไปทางได้บัดนี้ครบหมด อืม นี่นาอายๆนี่ นี่ปองนี่
ฮะ กันหยวมกี้เกลียงเกลียง
นี่สิบักกกนี่บ่
ไอ้ที่โตเลย
อีกครึ่งหนึ่งแล้วบ่เลย
กูเด็ดบ่
อือคันเก่าแล้วตะกี้ สิเอากกนี่แหละ อือ
น่า
เพิ่มบ่เหรอเหรอเอาเบิ่นบ่เหรอเหรอกูของกีตา เอาได้บ่ เออตัดเอา เอาครึ่งหนึ่งก็พอ เอากล้วยมากินพี่น้องเอ้ยส่วน เฮิงๆแต่นึงมาจอบสวนกะเออบรรยากาศคักเลยพี่น้อง เครื่องปลูกกะสวนนี่ที่แท้นึงมีเครื่องปลูกหลายแต่ว่าบ่ได้อนามัยนี่มีมีมังหุงนี่ กูหุงกงนั้นหลายแต่ว่าฮบแล้ว ตกเลย ไป ผู้ อันเดอร์
ไม่ได้หมด
<laughs> เอาพี่น้องหลังจากที่เซรีถือว่าเอากล้วยเลย นี่กล้วย อันนี้ก็จะเป็นกล้วย นี่ กับ พากันเหมือในบัดนี้เลย ไปไปไป เมื่อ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 พอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
เฮ้ย มันทั่วหลวงวะหยัง
เนี่ย กำลังจะตัด ไม่ใช่กี่กว่าอาชาเด้อ ยอกที่ผมเปลี่ยนนี่ก็ปรองเลยสัน
จะอยู่เหือพี่น้องตอนนี้นี่อยู่เหืออยู่ อยู่เหือมันไปนี่มันต่ำยังนี่พืชเลยเดี๋ยวนี้
เจ้าบ่เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวให้ที่เป็นเจ้า มาเด้อ
อืม ไปพี่น้องไป ฮู้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ บรรยากาศดีแล้วตอนนี้ นี่ สวนก็อยู่ในนี้ ถ้าว่าผู้ใดเคยมาห้วยไก่ก็อยู่ฝั่งพุ่นฝั่งตูพุ่นแล้วก็สิแนมเห็นเกาะนี่เลย ดอนอันนี้นะแนมแนมแนมมาพี่แนมมาเห็น น้ำน่ะอ้อมเลยดอนนี่นะ หนูหลายอยู่นี่นะเห็นร่องรอยหนูหากินอยู่หนูพกนะ กินกกมันตน
สามเส้นครึ่งสี่เส้นหนึ่ง น้อยมันบ่อยากถือคันบ่แม่นมองใหญ่ฮะ
เออมองน้อยสักที ได้ปลาไม่อยู่หรอก
มันถึกแล้วมันถึก
อ๋อ เบิ่งพ่อเฒ่าเพิ่นมาแต่ อายุหากินเด้เพิ่นมาแต่ยามมองใส่มองบ่แม่นไปแต่บ้านบ่ ปอเอียงนี่เพิ่นได้ลายเด้เอียน
คือบ้างบ่
ปอเอียน
นี่ปากเท่านี้แหละฮั่น
ให้เบิ่งดูหาปลาใหญ่บ่
อืมเบิ่งปลาเพิ่นได้นี่
เออ ก็ไม่ได้ใหญ่
อื
โอ้เอียนตัวใหญ่ตัวซ้ำนี่เนาะตัวใหญ่บ่ใหญ่กว่านี้บ่มีเนาะ
ม
นี่ตัวใหญ่กว่านี้
ปลาไหลปลาไหล
บางนี่มันไม่เคย
กระบังลั่นเจ้าลายบ่
ก้าวไปบ้าง
สาวไปบังเนาะเออถือว่าสาวไปบังได้จำนี่
ปลาถึกมองบ่เนี่ย
อื
อืม
ม
เออปลาขอก็มีปลานิ่นก็มีปลานิ่นน้อยเนาะ
ปลาถึกมอง ถือว่าได้กินอยู่เด้
ปลานิ่นนี่ก็คือเดียวแล้วว่ากับปลานิ่นตลาดเนาะ
เออทีเดียวกันแล้วมันใหญ่กว่า
เห็นว่าปลา
อืม
ก็มันใหญ่กว่าแบบใหญ่กว่า
มีห้อยพร้อมเพิ่นได้
เออมองเจ้าก็มองบ่ใหญ่ปานใดเนาะมอง
ก็มองสองเส้น
อาชีพเพิ่นก็สิหาปลา
มองเวียดเด้ค่อย
ไปคุมื้อคุมื้อเห็นเพิ่นไป
สองเส้นบ่มองเจ้า
มองเวียดนี่ ก็หัดช่องนี่
อืม
เออใส่แซ่ไว้เลยเจ้าบ่บ่บ่ปูมา
สองเส้น แซ่แต่เมื่อคืนนี่แต่วาดนี่
อ๋อ
มันฮือมากู้มานำนี่
เออ
มันลายปวดมองนะ
ฝนตกแล้วไฟก็ไปหาปลาเนาะ
มันมองพอลายมอง อะไรในพอใส่ได้มอง
อื
จักจุเลยได้ช้ำคนถึง
ม อืม
มันลายลากู้มา
อื
สองเส้นนี่นะ
ม
มันกุ้มอ่ะ
ปลาทำนี่จักเส้น
หลังจากที่สลี อัน เข้าไปในสวนถือว่าไปหาของอันของที่อยู่ในสวนก็คือมีกล้วยมีผักเกษตรมีหลายอย่างเลยมีหวีกล้วย และพวกเราสิพากันเมื่อบัดนี้ เป็น ผักเกษตรที่สลีเอาไปมากิน นี่ เอาสลีก็จะได้จบคลิปนี้อีกเทื่อนึงพี่น้องหลังจากที่สลีถ่ายอันเข้าสวนก็คือว่า
ได้ปลา
เข้าไปในสวนเขาเอากล้วยเบิ่งเครื่องของที่อยู่อาหารที่อยู่ในสวนพี่น้องเนาะ
ได้ปลานั้น คือมองว่านี่นะขาดแล้วเด้เกาะใหม่คือขาด บ่คุ้มค่านะซื้อมองแสนเศร้า
มาจอบสวน
ได้ปลาดำ
กาจะได้จบคลิปนี้เพียงเท่านี้พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
แปดตัวแล้ว ซื้อกินยังไง